สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆของครูโอทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในสัปดาห์ของต้นไม้แสนรักค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อรูปร่างลักษณะของต้นไม้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูโอมีคำคล้องจองน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆท่องกันนะคะ ไปท่องพร้อมกันเลยค่ะ ต้นไม้ที่รัก ฉันคือต้นไม้ สูงใหญ่ใบหนา ทุกต้นมีค่า มารู้จักกัน พูดถึงต้นไม้ มากมายหลายพัน คุณค่าอนันต์ ปลูกกันทุกที่ อย่างเช่นต้นมะพร้าว เนื้อขาวน้ำมี หนูรู้จักดี ใบลีเรียวยาว ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักรูปร่างลักษณะของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ต้นไม้มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ บางต้นสูงมากเลย โอ้ อันนี้ต้นอะไรคะ ต้นอะไรคะ ต้นอะไรคะ ต้นมะพร้าว หรือบางต้นก็เตี้ยมากเลยค่ะ อย่างเช่นต้นมะลิที่มีกลิ่นหอมนะคะเด็กๆ ทีนี้เราลองมานับเลขกันนะคะ โดยมีต้นไม้ ต้นที่1 2 3 4 5 ทีนี้เราลองมานับเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ one two three four five ได้ไหมคะเด็กๆ อีกหนึ่งครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 ต้นมะพร้าวกี่ต้นคะเด็กๆ นับได้เท่าครูโอหรือเปล่า 5 ต้นใช่ไหมคะ ใครนับถูก ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ นี่ ทีนี้เรามาดูการบ้านของเราวันนี้นะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ ใบงานวันแรกของเราก็คือให้เด็กๆระบายสีรูปภาพต้นไม้ให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนเส้นตามรอยปะคำว่าต้นไม้นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษก็คือคำว่า tree ต้นไม้ค่ะ tree ต้นไม้ ทำการบ้านส่งครูโอและถ่ายรูปน่ารักๆมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย